ลาทุกอย่างไม่เอาทุกอย่างไม่เอาสักอย่าง ถ้าพ่อจะเป็นเจ้าคณะจังหวัดพ่อเป็นแล้วตั้งแต่เจ้าคุณสมเด็จวัดสะเกศ เจ้าพ่อเป็นอย่างเดียวประมาณ20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ท่านไม่ยอมตั้งองค์ไหนตั้งนาน สิ่งใดในโลกนี้ถ้ายังมีคนต้องการอยู่ลูกสละได้ทั้งนั้น แล้วคุณหลวงพ่อไม่ต้อง คิดห่วงลูกดอกจะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วไม่ให้ใครรู้ว่าอยู่ไหนถ้ารู้ว่ามีคนรู้พ่อก็ยังย้ายที่ย้ายไปเรื่อยๆ6 ปีนะตอนหลังมา มีโยมเขานี่ถวายที่ดินอยู่ชลบุรี ให้พ่อพาสร้างวัด พ่อก็สร้างพอสร้างเสร็จมีที่พัก แม่พระสงฆ์พักแม่ชีมี โบสถ์กลางน้ำแล้ว ก็มีศาลาอะไรพ่อก็ พัฒนาอย่างดีแหละแต่ก่อนก็ว่า วัดศรีสำราญพอตอนหลังมาพ่อหนีมาแล้วเขาก็เลยเปลี่ยน เป็นวัดมอหนองลีตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่พ.ศ. 2535 นั่นแหละ
พระเดชพระคุณพระเทพภาวนาวิกรม เป็นพระมหาเถระที่มั่นคงในพระธรรมวินัย ประพฤติพรหมจรรย์ได้บริสุทธิ์บริบูรณ์ เป็นศรีสังฆโสภณซึ่งงดงามในหมู่พระสงฆ์ เป็นพระธรรมทูตที่มีความมุ่งมั่น ความเสียสละและปณิธานที่แน่วแน่ ในการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง จึงเป็นที่รักและเคารพนับถือของพุทธศาสนิกชน และคณะสงฆ์เป็นอย่างยิ่ง พระเดชพระคุณพระเทพภาวนาวิกรมได้ปฏิบัติหน้าที่ในการบริหารกิจการคณะสงฆ์ครบทั้ง 6 ด้าน คือ ด้านการปกครอง ด้านศาสนกิจ ด้านการศึกษาสงเคราะห์ ด้านการเผยแพร่สาธารณูปโภค และด้านสาธารณสงเคราะห์ ให้เป็นต้นแบบได้เป็นอย่างดี ด้วยการถือคติที่ว่า การทำให้ดูและการอยู่ให้เห็นเป็นประโยชน์ ในการบริหารการพัฒนาบุคลากรในสถาบันสงฆ์และพัฒนาพระพุทธศาสนาทั้งงานด้านคันธุระและวิปัสสนาธุระให้เจริญก้าวหน้า เกิดความเรียบร้อยดีงามในสังฆมณฑลอย่างยิ่ง จนได้รับความไว้วางใจจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ เจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ และเจริญก้าวหน้าในสมณฐานันดรศักดิ์ตามกาลสมัยโดยลำดับ ก็ด้วยคุณภาพและคุณธรรมอันเกิดจากผลแห่งการบำเพ็ญกุศลจริยา สัมมาปฏิบัติที่แท้จริง และเป็นประวัติศาสตร์ใหม่แห่งการได้รับพระราชทานเป็นราชาคณะขั้นเทพ ฝ่ายวิปัสสนาธุระในจังหวัดชัยภูมิ เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2557 พระเดชพระคุณท่านเจ้า คุณพระราชภาวนาวราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระเทพภาวนาวิกรม อุดมธรรมนุยุต วิสุทธสารกิจจาธร มหาคณิสร บวรสังฆราม คามวาสี หากเราย้อนกลับไปดูเส้นทางธรรมของพระเดชพระคุณพระเทพภาวนาวิกรม จะเห็นว่าท่านได้ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งภายในตัวท่าน ที่จะฝึกฝนตัวเองเพื่อขัดเกลาจิตใจ จนค้นพบทางสว่างแห่งปัญญา และต่อสู้กับอุปสรรคภายนอก เพื่อเส้นทางที่ดีงามให้กับพุทธศาสนิกชน เห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนา สร้างศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ให้กับปวงชน เพราะท่านคือ ความรักความศรัทธา เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่นำทางพ้นทุกข์มาให้กับผู้ยากไร้อย่างแท้จริง พระเดชพระคุณพระเทพภาวนาวิกรม มีนามเดิมว่า บุญมาอุทัย เกิดเมื่อวันที่ 18 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2483 บิดาชื่อนายแหยม มารดาชื่อนางสุด อยู่บ้านเลขที่ 45 หมู่ 4 ตำบลคลองไผ่งาม ตำบลบ้านขว้า อำเภอบ้านขว้า จังหวัดชัยภูมิ หลวงพ่อเล่าว่า เนื่องจากสมัยนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ฐานะครอบครัวเป็นเกษตรกร มีความยากจน มีความลำบากขัดสน บางครั้งไม่มีแม้กระทั่งข้าวจะกิน ต้องเข้าป่าขุดกอย ขุดมันเพื่อประทังชีวิต การศึกษาก็อาศัยการท่องจำจากครูบาอาจารย์ จนจบการศึกษาประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนวัดสุวรรณาราม บ้านคลองไผ่งาม หลังจากนั้นก็ตัดสินใจบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดทรงศิลา โดยมีพระครูวิจิตรนิโรธคุณ เจ้าคณะอำเภอเมืองชัยภูมิ สมัยนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์ และในปีพ.ศ. 2503 ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ และจำพรรษาอยู่ที่บ้านเกิด คือวัดสุวรรณาราม อำเภอขว้า จังหวัดชัยภูมิ หลังจากนั้นก็ได้ออกจาริกธุดงค์นำความโศกเศร้าเสียใจแก่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก หลังจากที่พระเดชพระคุณพระเทพภาวนาวิกรม จาริกธุดงค์อยู่ประมาณ 6 ปี ก็ได้กลับมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดสุวรรณาราม บ้านคลองไผ่งาม ซึ่งเป็นบ้านเกิด ซึ่งถือว่างานด้านการพัฒนาหลวงพ่อก็ได้เริ่มต้นขึ้น และในปีพ.ศ. 2517 ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นายอนันต์ อนันตกูล ได้นิมนต์มาสร้างวัดชัยภูมิพิทักษ์ หรือวัดผาเกิ้งในปัจจุบัน โดยทั่วไปชาวบ้านจะเรียกหลวงพ่อว่า หลวงพ่อผาเกิ้ง เรียกตามนามพระพุทธชัยภูมิพิทักษ์ผาเกิ้ง ซึ่งเป็นมงคลนามของพระพุทธชัยภูมิพิทักษ์ผาเกิ้ง เป็นชื่อหินก้อนใหญ่ สามารถมองเห็นก้อนหิน หรือหน้าผาเหมือนพระจันทร์ครึ่งซีก ซึ่งทางภาษาอีสานเรียกพระจันทร์ว่า เกิ้ง หรืออีเกิ้ง พระเดชพระคุณพระเทพภาวนาวิกรม ได้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ และพุทธศาสนา ระหว่างปีพ.ศ. 2527 ถึง 2556 เป็นเงินจำนวน 238,469,064 บาทถ้วน
ธุดงค์ตั้งแต่พ.ศ. 25 ถึง 31 โยมก็ไปรับคืนมานั่นแหละ จึงได้มาพัฒนาวัดผาเกิ้งอีกใหม่ พัฒนาวัดผาเกิ้งอีกใหม่ครับนี่เขาก็ ผูกมัดให้เป็นเจ้าวาดวัดผาเกิ้ง ตรงนี้พื้นที่ประมาณ4 ไร่แล้วมั้งเนี่ย ในบริเวณนะ ก็ทำไว้เป็นประชุมสงฆ์เพราะมันไม่มี เป็นส่วนรวมส่วนมากก็มีอยู่วัดใครวัดมัน ตรงนี้เป็นศูนย์รวม แล้วก็ศูนย์รวมที่สร้างวิทยาลัยสร้างหอประชุมเนี่ยมันก็เป็น สถานที่ของทางราชการ เราก็มาขออาศัย ก็ขออนุญาตละขออนุญาตใช้พื้นที่ของทางราชการสร้างวิทยาลัยสงฆ์ แล้วก็อนุพุทธมณฑล แต่พ่อก็ไปซื้อขยายออกไปก็52 ไร่ เป็นที่ข้างๆเนี่ยก็เป็นส่วนมากก็ที่มรดกของชาวบ้าน แต่ก็เลย แบ่งที่เป็นสองแปลง แปลงโน่นก็ เป็นทางการที่เขาจะ สร้างศาลจังหวัด ผู้ว่านายพรศักดิ์เกียรนัย คนที่เพิ่งเกษียณไป ท่าน ทำผังเมืองใหม่ก็จะย้ายศาลเยาวชนศาลจังหวัดมาไว้ แล้วก็ที่ออกมา อยู่ตรงนี้อีกก็มี สำนักงานวัฒนธรรม ก็จะสร้าง เป็นสถานที่ที่ขยายเขตเมือง ก็ทั้งพระสงฆ์ มาเรียนก็ปริญญาตรี จบมา4 รุ่นแล้วก็ทราบว่าทั้งโยมทั้งพระเดี๋ยวนี้มันตั้งเท่าไหร่500 600 700ละมั้ง ที่มาเรียนปริญญาตรีนะ ก็ พวกมาขอห้องเรียนแล้วก็มีพวก ด็อกเตอร์ที่เขา เกษียณอายุราชการนะ เขาก็ไปหาผู้ใหญ่บ้านกำนัน ได้ผู้ใหญ่บ้านกำนัน ในนามของวิทยาราชภัฏ แต่เสร็จแล้ว ทางโน้นไม่มีห้องเรียนก็มาขอเราเรียนอยู่ตรงนี้แหละ จำนวน500-600เนี่ย ทางพระจะพระก็ ประมาณ200กว่าเศษ แต่ผาเกื้องนี่ผู้ว่านายอนันต์อนันตกูลมาเป็นผู้ว่าท่านไปเห็นภูมิพื้น แล้วก็มีนายประมูลสถาทิพย์ก่อนนะนายประมูลสถาทิพย์ท่านมาท่านก็สร้างพระใหญ่แล้วก็สร้างมีโครงการจะสร้างพุทธอุทยาน ตรงผาเกื้องนะ ตอนนายนั้นมาอยู่ท่านเห็นมันโล่งไม่มีใครเฝ้าท่านก็มานิมนต์ให้พ่อไปเฝ้าก็ไปพัฒนาตั้งแต่พ.ศ. 17นะ อันนี้โอ้ยก็สอนให้เจริญสติตามหลักสติปัฏฐานสี่ เจริญสติก็คือตั้งสติกำหนดรู้ ทุกอิริยาบถใหญ่ อิริยาบถใหญ่ก็คือยืนเดินนั่งนอนมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม อิริยาบถย่อยก็คือเคี้ยวอาหารกลืนอาหารก้มเงยบ้มเงยไปมากวาดบ้านอาบน้ำซักผ้าแปรงฟันทำอะไรมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเรียกว่า เจริญสติ เจริญสตินี้พระพุทธเจ้าบอกว่า กุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วก็เจริญยิ่งขึ้นเจริญสติก็คือตั้งสติรู้เนี่ยรู้การ เหยียดออกคูเข้า ยกขึ้นยกลงเนี่ยอิริยาบถย่อยเรารู้ แล้วก็เคี้ยวอาหารกลืนอาหารก็ตั้งสติรู้ รู้ไปไม่กระทั่งอาบน้ำ อาบน้ำไม่อาบเหมือนอย่างเราอาบแล้วอาบน้ำตับน้ำใช่ไหมหรือไม่ก็เปิดนั่นใช่ไหมอันนี้ ต้องกำหนดทุกอย่าง กำหนดก็คือตั้งสติรู้นั่นแหละกำหนด ยกมือขึ้นก็กำหนด เหยียดออกไปก็กำหนด มือลงก็กำหนดทีนี้ก็หลายจังหลายสำนักก็ทำหลายอย่าง นะคือหลักก็คือ เจริญสติให้รู้ทันสิ่งที่มันเป็นจริงในปัจจุบันติดต่อกันทุกขณะทั้งอิริยาบถใหญ่อิริยาบถน้อย อิริยาบถใหญ่อิริยาบถเล็ก เสร็จแล้วก็ มันเป็นการ สรุปแล้วแบบภาษาง่ายๆก็คือ ฝึกจิตสำนึก
กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ ก็เป็น วันหนึ่งที่ ผมเองซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเนี่ยก็ ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ความฝันของหลวงพ่อเนี่ยความตั้งใจของหลวงพ่อในการที่สืบทอด พุทธศาสนาเนี่ยก็เป็นจริงขึ้นมานะครับ ก็ด้วยอานิสงส์ ของ หลวงพ่อนะครับ แล้วก็มีญาติโยมต่างๆนี่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นะครับ ก็เป็นโชคดีของผมนะเป็นบุญของผมจริงๆที่ได้มีโอกาสมาทำงานที่ ชัยภูมินะครับ แล้วก็ได้มาเห็น วัดปฏิบัติของหลวงพ่อนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่งดงามอย่างยิ่ง นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ สาธุชนหรือพุทธศาสนิกชนเนี่ยน่าจะเอาแบบอย่าง นะครับด้วยความเรียบง่าย แล้วก็ มีวินัยอย่างมาก นะครับในการปฏิบัติสิ่งที่ หลวงพ่อได้ทำให้กับ พุทธศาสนาเนี่ย ผมว่าจะอานิสงส์เนี่ยลูกหลาน ของคนชัยภูมินะครับรวมทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าเณร นะครับทั้งจังหวัดชัยภูมิเองและจังหวัดข้างเคียงเนี่ย ก็จะได้มีความรู้ นะครับ ทั้งทางโลกและทางธรรม ในการที่จะค้ำจุนสังคม ให้มีความรักความสามัคคีแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นะครับ ในขณะเดียวกัน สิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อได้มีไว้ให้กับลูกหลาน นะครับ ก็คือ ความเมตตา นะครับแล้วก็มีความตั้งใจจริงในการที่จะ ทำในสิ่งที่ หลวงพ่อมีความ มุ่งมั่น และจนประสบความสำเร็จ นะครับแม้จะมีอุปสรรคต่างๆมากมายเนี่ยอย่างเช่นอนุพุทธมณฑลหรือวิทยาลัยสงฆ์เนี่ย ท่านก็ทำอย่างไม่มีอะไรเลยก็จนประสบความสำเร็จ นะครับก็อยากให้พวกเราได้เอาแบบอย่างที่งดงามตรงนี้เนี่ยไปใช้ นะครับขอให้มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น แล้วก็พยายามทำอย่างดีที่สุดนะครับความสำเร็จก็จะมาเอง นะฮะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวิทยาธรบุญไกรสอนกรรมการผู้จัดการบริษัท Absolute Hair Beauty and Science นะคะ ดิฉันก็เลื่อมใส ศรัทธาใน หลวงพ่อบุญมา ก่อนหน้านี้ก็เคยมี ท่านผู้ใหญ่หลายท่านและ เพื่อนๆหลาย คนนะคะ ได้ชักชวนให้ไปกราบหลวงพ่อท่านว่าให้ไปกราบอริยสงฆ์นะคะท่านหนึ่งที่จังหวัดชัยภูมินะคะดิฉันก็ได้รับไปกราบท่านนะคะเมื่อไปเจอในอริยบทในการสอนต่างๆของท่านดิฉันก็รู้สึกว่าศรัทธาและปลื้มใจว่านี่แหละคือเนื้อนาบุญคือเป็นพระอริยสงฆ์ที่ควรที่จะ ศรัทธาดิฉันได้ไปสนทนาธรรมกับท่านยิ่งเกิดแรงศรัทธาและเลื่อมใสนะคะท่าน ได้ให้คำสอนนะคะในแนวการปฏิบัตินะคะไม่ยึดติดในสิ่งใดๆนะคะดิฉันเองก็ได้นำสิ่งเหล่านี้มา ร่วม ในการปฏิบัติในการใช้ชีวิตประจำวันและร่วมการสอนกับพนักงานนะคะผู้ใกล้ชิดต่างๆทุกท่านนะคะก็เลื่อมใสได้นำการ ในสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัตินะคะหลังจากนั้นเราได้นำพนักงานและก็เพื่อนพ้องร่วมกันไปปฏิบัติทำวัดเย็นทำวัดเช้านะคะและก็ศึกษา กิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะ นั่งสมาธิและเดินจงกรมนะคะกับพนักงานของดิฉันร่วม200กว่าคนนะคะทุกคนก็รู้สึกว่าปลื้มในหลวงพ่อในแนวทางการปฏิบัตินะคะแล้วนำแนวทางการปฏิบัตินั้นไปใช้ใน กิจวัตรประจำวันต่างๆนะคะพวกเราก็ วารณาตนนะคะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนะคะดิฉันกับพนักงานและก็พวกพ้องนะคะก็ได้ร่วมสร้าง หอฉันที่วิไลสงฆ์จังหวัดชัยภูมิแห่งนี้นะคะหลังจากนั้นก็ไปดู ในการแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อไม่ว่าจะสร้าง หอต่างๆนะคะแล้วก็ที่วัดปราสาทดินนะคะและไปร่วมนั่งวิปัสสนาที่ถ้ำแห่งนั้นนะคะซึ่งหลวงพ่อทำอย่างนี้ในการ ให้แก่สานุศิษย์ในการปฏิบัติธรรมนะคะเพื่อที่จะได้สั่งสอนในแนวธรรมะเป็นคติสอนใจให้สานุศิษย์ในการปฏิบัติตนนะคะหลวงพ่อสั่งสอนสานุศิษย์อยู่เสมอว่าก่อนที่จะทำอะไรเราจะต้องมีสติเมื่อมีสติแล้วก็เกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาเราก็สามารถที่จะรู้ตนรู้ตนรู้ตนของเราได้ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ดิฉันนำมาปฏิบัติและก็ จะนำมาปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆนะคะรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็น ศิษย์พวกดิฉันและเหล่าสานุศิษย์ต่างๆ จะนำคำสอนของท่านที่ท่านเมตตาสอนไปนำเป็นแนวปฏิบัติให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตของตนเองและเพื่อนพ้องและก็สังคมในภายภาคหน้ารู้สึกภูมิใจในคำสั่งสอนของท่านหลวงพ่อบุญมาค่ะ สาธุ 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 อนุโมทามิค่ะ
เกิดเป็นคนก็ต้องทนลำบาก ถึงจะยากทนอยู่ สู้ไม่หนี ความทุกข์ยากเป็นครูสอนคนได้ดี ไม่ถึงที่ก็ต้องหัดกัดฟันทน เหนื่อยมากแล้วขอพักผ่อนเสียก่อนเถิด เดี๋ยวจะง่วงนอนถอนสังขาร เราไม่ประมาทพลาดพลั้งตั้งรอการ ยมบาลท่านคงโปรดยกโทษทัน ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข ติดสนุกณธรรมที่พร่ำสอน จงฝันดีมีชัยในการนอน หลับพักผ่อนตื่นขึ้นให้ชื่นบาน ประสงค์ใดขอให้สมอารมณ์คิด ดังดวงจิตมุ่งมาดปรารถนา อีกโรคภัยไข้เจ็บอย่าบีทา วิวัฒนาสุขสันต์นิรันดร์เทอญ